The Best in You ตั้งใจเสนอ ทฤษฎีการเคลื่อนไหวแห่งความคิด สวัสดีค่ะ จากตอนก่อนๆที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วเกี่ยวกับรูปแบบของแรง หรือพลังงานที่เรียกว่า Radiant Energy ได้รู้จักกับพลังงานในรูปแบบของแสง ความร้อน ไฟฟ้า และแม่เหล็กกันไปแล้วว่า สิ่งเหล่านี้มันคือโหมดของการเคลื่อนที่ที่ก่อเกิดเป็นการเคลื่อนไหวของอนุภาคของสสาร ไม่ว่าจะเป็นโมเลกุล อะตอม คอร์ปัสเซิล หรืออิเล็กตรอน และด้วยการเป็นการเคลื่อนไหวเริ่มแรกของอนุภาค ทำให้เกิดกฎแห่งแรงดึงดูดติดตามมา อีกอย่างก็คือรูปแบบของแรงดึงดูด หรือพลังงานที่เรารู้จักกันในชื่อ แรงโน้มถ่วง การยึดติด ความดึงดูด แรงดึงดูดของอะตอม เคมีสัมพันธ์ รวมไปถึงสิ่งที่เกิดขึ้นมาจากกระบวนการของกฎแห่งแรงดึงดูด และรูปแบบทั้งหมดที่ได้พูดถึงไปนั้น เป็นปรากฏการณ์ของแรงและพลังงานที่เกิดขึ้นมาจากสารอนินทรีย์ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็น Radiant Energy ในรูปแบบของแสง ความร้อน ไฟฟ้า หรือว่าแม่เหล็กก็ตามที รวมไปถึงพลังงานแห่งการดึงดูดในรูปแบบของแรงโน้มถ่วง และแรงยึดติด หรือเคมีสัมพันธ์ หรือการดึงดูดกันของอะตอม สิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดมาจากการทำงานของกฎแห่งแรงดึงดูดทั้งสิ้น ก้าวถัดไปค่ะ เราจะมาดูกันว่าการทำงานของกฎแห่งแรงดึงดูดที่เป็นผลมาจากการกระทำจากจิตใจ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งมีชีวิต และมีหลักการแห่งจิตใจ เป็นเนื้อแท้โดยธรรมชาติของอนุภาคของสสาร ผลที่เกิดขึ้นทุกๆรูปแบบของพลังงานและแรงที่เกิดจากการทำงานของกฎแห่งแรงดึงดูด ซึ่งเป็นผลมาจากการทำงานของจิตใจจะเป็นดังนี้ รูปแบบของพลังงานและแรงมีต้นกำเนิดมาจากกฎแห่งแรงดึงดูดที่ปรากฏขึ้นมาของการกระทำที่สำคัญทางจิตใจ แต่นี่ก็ยังไม่ใช่ทั้งหมดอยู่ดี เพราะที่เราได้พูดถึงแรงและพลังงานกันไปนั้น ยังไม่รวมไปถึงปรากฏการณ์ที่เกี่ยวกับสิ่งที่เราเรียกว่าสิ่งมีชีวิต อย่างเช่น มนุษย์ สัตว์ พืชที่มีชีวิต รวมไปถึงสิ่งที่แสดงออกถึงการมีร่าง มีอวัยวะ หรือที่เรามักจะเรียกว่าร่างกายของคน สัตว์ และพืช และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาจนเกินไป เราจะเว้นเรื่องเกี่ยวกับชีววิทยาออกไปก่อน แล้วเอาเวลามาโฟกัสที่การกระทำของเซลล์สิ่งมีชีวิต ผ่านทฤษฎีเหล่านี้เท่านั้น ทฤษฎีที่ค้นหาเกี่ยวกับอัตลักษณ์ในการกระทำของเซลล์สิ่งมีชีวิต สสารที่มีชีวิตจะมีโมเลกุล อะตอม และคอร์ปัสเซิล สิ่งเหล่านี้รวมๆกันในระดับสูง เราเรียกพวกมันว่าเซลล์ แล้วจากนั้นพวกเราก็ออกค้นหาสุดยอดของแหล่งที่มาของทุกๆรูปแบบ ทั้งแรงและพลังงานที่แสดงออกถึงความเป็นสิ่งมีชีวิต ที่อยู่เบื้องหลังการกระทำทางกายภาพของทั้งมนุษย์ สัตว์ และพืช ขอให้เราวางเรื่องชีวิตและจิตใจเอาไว้ก่อน แล้วมาดูกันที่แรงและพลังงานที่เกิดจากการกระทำอย่างที่เรียกว่าการกระทำอันสำคัญของจิตใจ เราพอจะสรุปเกี่ยวกับแรงและพลังงานและการเคลื่อนไหวในสสารที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต โดยพื้นฐานที่เกี่ยวกับทฤษฎีการเคลื่อนไหวแห่งความคิดได้ดังนี้ ข้อเสนอขั้นพื้นฐานก็คือ ทุกรูปแบบและการแสดงออกของแรง พลังงาน การเคลื่อนที่ และพลัง ต่างก็คือการปรากฏออกมาของการกระทำที่สำคัญทางจิตใจ และเป็นผลต่อเนื่องไปยังท้ายที่สุดก็คือ ไม่มีแรงใดๆ นอกจากแรงแห่งจิตใจ ไม่มีพลังงานใดๆ นอกจากพลังงานแห่งจิตใจ ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ นอกจากการเคลื่อนไหวแห่งจิตใจ ไม่มีพลังอะไรเลย นอกจากพลังแห่งจิตใจนี้เท่านั้น ซึ่งเป็นไปได้ที่หลายคนอาจไม่ได้ตระหนักรู้เกี่ยวกับความสำคัญอันยิ่งใหญ่ของข้อความนี้ หากแต่ท่านผู้เขียนก็ยังต้องการที่จะทำให้เราเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งที่ว่าด้วย หนึ่ง จักรวาลนี้มีชีวิตและคิดเป็น สอง จิตใจหรือมายนี้มีอำนาจเหนือสิ่งอื่นใด และตัวท่านเองเชื่อเหลือเกินในประโยคที่ได้ยินได้ฟังมากับปราชญ์โบราณที่ว่า All is mind, mind is all ทั้งหมดคือจิตใจและจิตใจคือทั้งหมด ความจริงเพียงหนึ่งเดียวที่จะพิสูจน์เกี่ยวกับคำพูดโบราณนี้ นั่นก็คือวัตถุธาตุหรือสสารที่หลอมรวมเข้ากับจิตใจ และนี่คือสุดท้ายปลายทางเราจะพบกับต้นกำเนิดของมันที่นั่น วิทยาศาสตร์ที่คอยพิสูจน์สิ่งต่างๆและบอกกับเราว่าในเส้นทางแห่งการค้นหา พวกเขาได้ค้นพบว่าวัตถุธาตุหลอมละลายกลายเป็นแรงหรือพลังงาน และบางทีจักรวาลก็พบว่ามันคือรูปแบบของพลังงานหรือแรงเหมือนกัน แต่ก็ยังปฏิเสธอยู่ดีว่าจิตใจนี่แหละที่อยู่เบื้องหลังแรงและพลังงานทั้งหลาย สะพานมันได้ถูกสร้างขึ้นมาแล้วจากนักวัตถุนิยม หากแต่นักจิตนิยมนี่ต่างหากเล่าจะเป็นผู้ที่ก้าวข้ามมันไปเป็นคนแรก ยังมีคำถามที่สำคัญอยู่อีกหลายข้อเกี่ยวกับทฤษฎีว่าด้วยการเคลื่อนไหวทางความคิด ซึ่งเราต้องค้นหามันต่อไป หนึ่งในคำถามนั้นที่เราต้องมาพิจารณาก็คือเรื่องการส่งต่อแรง พลังงาน หรือการเคลื่อนไหว วิทยาศาสตร์บอกกับเราว่าแสงมันเดินทางและติดต่อแพร่กระจายได้ ความร้อนมันก็เดินทางและติดต่อแพร่กระจายได้ ไฟฟ้ามันเดินทางและติดต่อแพร่กระจายได้ แม่เหล็กก็เช่นกัน มันเดินทางติดต่อแพร่กระจายได้ หากแต่ยังค้นไม่พบหลักฐานเกี่ยวกับการยึดเกาะของแรง การติดกันของแรง หรือแรงที่มาจากแรงโน้มถ่วง แรงที่มาจากความสัมพันธ์ทางเคมี แรงที่เกิดจากคอร์ปัสคูลา ว่าสิ่งเหล่านี้มันติดต่อและแพร่กระจายได้หรือไม่ ถ้างั้นเราจะต้องเดินทางต่อไป ก้าวแรกในการแก้ปัญหาเกี่ยวกับการถ่ายโอนและการติดต่อถึงกันของพลังงานก็คือ การจดจำความจริงที่ว่า พลังงานมันคือจิตใจอันบริสุทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นแรงโน้มถ่วง ความสัมพันธ์ หรือการดึงดูด หรือในอีกแง่มุมหนึ่ง แสง ความร้อน แม่เหล็ก และไฟฟ้า ทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่เป็นพลังแห่งจิตใจ การดึงดูดในที่นี้เป็นรูปแบบหนึ่งที่เรารู้ว่ามันคือการกระทำทางจิตใจ และการสั่นสะเทือนก่อให้เกิดเป็นแสง ความร้อน ไฟฟ้า และแม่เหล็ก ซึ่งเราจะสามารถเห็นได้จากผลลัพธ์ของกฎแห่งแรงดึงดูด ดังนี้แล้วสิ่งพวกนี้จึงเป็นผลเกี่ยวเนื่องมาจากจิตใจทั้งสิ้น ดังนั้นผลกระทบทางจิตใจจึงเกิดจากเหตุแห่งจิต ซึ่งไม่จำเป็นต้องมีตัวกลางระหว่างจิตต่อจิต เมื่อมันอยู่ในเขตแดนแห่งจิตอยู่แล้ว ทีนี้เราจะมาพิจารณารูปแบบการทำงานของจิตใจกัน ในสิ่งมีชีวิตระดับสูงขึ้นไป โดยไม่มีการโต้แย้งหรือพิสูจน์ใดๆ เราจะพบความจริงอย่างหนึ่งเกี่ยวกับปรัชญาโบราณคำสอนเก่าแก่ที่เคยพูดเอาไว้ว่า จิตนี้ไม่ได้ถูกกักขังหรือจำกัดอยู่แค่ในร่างกายเท่านั้น หากแต่มันยังแผ่ขยายออกมาในรูปของออร่า ซึ่งเป็นขอบเขตพื้นที่ที่อยู่นอกเหนือไปกว่ารูปแบบของกายเนื้ออีกด้วย จากนั้นเราจะนึกถึงหัวข้อที่ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงทางความคิด การส่งผ่านความคิด กระแสจิต หรือกระทั่งเทเลสทีเซีย ที่หมายถึงการส่งผ่านความรู้สึกออกไปในระยะไกล และเมื่อเราบอกว่าแรง พลัง มันคือจิตใจ และเรากำลังมองหาคำอธิบายเกี่ยวกับจิตใจ เพื่อจะอธิบายถึงปรากฏการณ์ของการส่งผ่านแรงนี้ เราก็ควรที่จะมาพิจารณาเกี่ยวกับการส่งผ่านความคิด เพื่อใช้ในการเชื่อมต่อนั้น และถ้าท่านใดที่คิดไปว่าก่อนที่จะได้รับความรู้สึก ผู้รับจำเป็นจะต้องมีอวัยวะรับความรู้สึกเสียก่อน ถ้าเช่นนั้นเรามาลองฟังกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของแฮคเคิลนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งที่พยายามพิสูจน์เกี่ยวกับว่า ความรู้สึกของมนุษย์ไม่ใช่อะไรเลย นอกจากการพัฒนาการของบางสิ่งบางอย่างในชีวิตอนินทรีย์ ซึ่งทำให้เราสนใจความจริงในแง่ที่ว่า โมเลกุลและอะตอมนั้นมันมีความสามารถในการรับความรู้สึกและตอบสนองต่อสิ่งนั้น ซึ่งเขาได้เคยแสดงให้เห็นข้อสังเกตนี้ในผลงานของเขาที่มีชื่อว่า Sensation in the Organic World หรือความรู้สึกในโลกของอนินทรีย์ กล่าวไว้ว่าเขาไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่ากระบวนการทางฟิสิกส์และเคมีอย่างง่ายที่สุดที่ปราศจากการเคลื่อนไหวของอนุภาคที่ไร้ความรู้สึกนึกคิดเป็นอย่างไร และอีกครั้งที่พูดถึงว่าแนวคิดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทางเคมีประกอบไปด้วยความจริงที่ว่าเคมีธาตุต่างๆนั้นล่วงรู้ถึงความแตกต่างทางคุณสมบัติของธาตุอื่นๆก่อเกิดประสบการณ์ในแง่ของความพึงพอใจหรือความรังเกียจเมื่อได้สัมผัสหรือติดต่อกันของพวกมันและสร้างการเคลื่อนไหวเป็นรูปแบบเฉพาะให้เกิดขึ้นมา มาถึงตอนนี้เราก็คงจะพอที่จะสมมุติว่าอะตอมโมเลกุลและคอร์ปัสเซิลนั้นมันมีบางสิ่งบางอย่างที่คล้ายกับสิ่งที่เรียกว่าความรู้สึก ทั้งนี้แล้วบางท่านอาจจะมีข้อโต้แย้งถึงคำพูดเหล่านี้ที่ว่าการติดต่อกันระหว่างอนุภาคและมีความรู้สึกถึงกันนั้นเป็นไปได้ด้วยการสัมผัสกัน หากแต่ถ้าอยู่ห่างกันแล้วความรู้สึกที่ปราศจากสัมผัสก็ย่อมต้องแตกต่างกันไปด้วย ซึ่งดูเหมือนจะจริงแต่เราลืมอะไรไปหรือเปล่ากับสิ่งที่เราเคยพูดถึงกันไปแล้วที่ว่าอนุภาคของสสารนั้นที่จริงแล้วมันไม่เคยสัมผัสกันจริงๆเลยสักนิดมันมีช่องว่างระหว่างกันเสมอมันมีพื้นที่อย่างเหลือเฟือแม้ว่ามันจะอยู่ในวงโคจรเดียวกันก็ตามที เหมือนกับการที่เราเคยพูดถึงหยดน้ำไปแล้วว่าถ้าเราขยายขนาดของมันให้ใหญ่เท่าโลกเราจะมองเห็นได้เลยว่าเจ้าหยดน้ำนั้นมันมีพื้นที่ที่ห่างกันของโมเลกุลมากกว่าขนาดของตัวมันเองซะอีก และในตอนก่อนนั้นเราได้พูดถึงไปแล้วเกี่ยวกับการดึงดูดที่ว่ามันมีระยะห่างของมันเสมอและมันจะต้องไม่ถูกบังคับให้อยู่ใกล้กันจนเกินไปโดยไม่ก่อให้เกิดการรบกวนซึ่งกันและกันและเช่นกันที่ว่าหากมันถูกแยกให้ห่างออกจากกันมากเกินไปมันก็จะสูญเสียพลังแห่งการดึงดูดไปเหมือนกัน แล้วเรื่องนี้ไม่ใช่จะเป็นแค่ความจริงในแง่ของอนุภาคเท่านั้น หากแต่ยังรวมไปถึงร่างที่ยิ่งใหญ่เช่นดวงอาทิตย์และโลกอีกด้วย มันมีระยะที่สมบูรณ์แบบในการดึงดูดซึ่งกันและกันแล้วพวกมันแสดงความรู้สึกและพลังแห่งการดึงดูดกันระหว่างพื้นที่ว่างขนาดใหญ่ได้อย่างไรเมื่อเปรียบเทียบกันระหว่างอะตอมกับดาวเคราะห์และดวงอาทิตย์ บางคนอาจจะตอบคำถามเพื่อปิดบทด้วยคำพูดที่ว่าก็กระแสไฟฟ้าไง นั่นก็ดีอยู่หรอกหากแต่ก็เหมือนกับคำที่ว่าอีเทอร์ไงคำที่ดูสะดวกดีที่จะใช้ในการอธิบายบางสิ่งบางอย่างที่เรายังไม่รู้จัก ดังนั้นจะพูดว่าไฟฟ้าไงหรือจะเป็นอีเทอร์ของอริสโตเติลไงหรือจะเป็นกฎแห่งธรรมชาติไงเรียกได้ว่ามีคำแนะนำที่ดีทีเดียวสำหรับทำให้คำตอบมันสะดวกมากยิ่งขึ้นที่จะโต้เถียง และบ่อยครั้งที่คำตอบพวกนี้มันกลับกลายเป็นสิ่งป้องกันไม่ให้เราค้นหาคำตอบต่อไปจนกว่าใครบางคนจะเริ่มสงสัยและตั้งคำถามนี้อีกครั้งว่าทำไมและอย่างไรแล้วจากนั้นผู้คนก็จะเริ่มออกค้นหาคำตอบกันอีกหน กระแสไฟฟ้าจึงยังไม่ใช่คำตอบของคำถามนี้ นั่นก็เพราะอัตราการเดินทางของกระแสไฟฟ้ามีอัตราความเร็วอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน ไมล์ต่อวินาที ซึ่งเป็นความเร็วสูงสุดเท่าที่มันจะทำได้ หากแต่มันก็ยังล่าช้าเกินไปเมื่อเทียบกับอัตราการเดินทางของความเร็วแห่งแรงโน้มถ่วง นอกจากนี้แล้ว กระแสไฟฟ้ายังต้องการสื่อสารอีกด้วย ในขณะที่แรงโน้มถ่วงไม่จำเป็นต้องมีสิ่งนั้น และช่องว่างระหว่างอะตอม โมเลกุล คอร์ปัสเซิล มันแทบจะไม่มีเหตุผลในการใช้กระแสไฟฟ้า หรือจะเป็นความร้อน แสง หรือแม่เหล็ก มันเป็นไปไม่ได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียว และเราต้องไม่ลืมว่าไฟฟ้าหรือจะเป็นความร้อน หรือว่าแสงนั้น มันเกิดมาจากการเคลื่อนไหว ซึ่งเป็นผลเกิดมาจากการดึงดูดกัน และเราก็เรียกมันว่ามันเป็นแค่ลูก ลูกจะให้กำเนิดพ่อแม่ไม่ได้ ดังนั้นแล้ว แสง ไฟฟ้า หรือความร้อน มันอาจจะก่อกำเนิดกันและกันได้ และมันก็ทำอย่างนั้นจริงๆนั่นแหละ และแรงโน้มถ่วงก็เป็นผู้ให้กำเนิดพวกมันด้วยเช่นกัน แต่พวกมันไม่ว่าจะเป็นความร้อน แสง หรือไฟฟ้า ไม่สามารถที่จะให้กำเนิดแรงโน้มถ่วงได้ ไม่มีทาง นอกจากนี้แล้ว แสงเอ่ย ไฟฟ้าเอ่ย ยังต้องการการเติมเต็มจากแหล่งพลังงานของมันอีกด้วย แต่แรงโน้มถ่วงนั้นมันเพียงพอและพอเพียงในตัวของมันเองแล้ว มันไม่ต้องการเก็บกักแบตเตอรี่แต่อย่างใด มันไม่ต้องมีแหล่งพลังงานอะไรให้มันเลย ไฟฟ้า ความร้อน และแสงนั้นมันมามาไปไป เดี๋ยวก็เกิดเดี๋ยวก็ดับ และสามารถกลืนกินซึ่งกันและกันได้ รวมไปถึงถูกกลืนกินโดยสสารก็ได้เช่นกัน แต่แรงโน้มถ่วงนั้นมันจะเป็นเช่นนั้นไปตลอด ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่สั่นไหว ไม่หวั่นไหว มีความถาวร และเป็นบางสิ่งบางอย่างที่เหนือขึ้นไปกว่าวัตถุธาตุหรือแรงพลัง บางอย่างที่ยิ่งใหญ่ บางอย่างที่ยอดเยี่ยมมหัศจรรย์และสุดประเสริฐ เรียกว่ามันจะต้องใช้พลังในการจินตนาการอย่างสุดจะบรรยายถึง บางสิ่งบางอย่าง บางสิ่งที่มันนอกเหนือไปจากวัตถุธาตุและไม่ใช่แรงพลัง อย่างนั้นแล้วมันก็น่าจะเป็น มาย จิตใจ มิใช่หรือ เช่นนี้แล้วเราจะลองมาปรับใช้แนวความคิดเกี่ยวกับการทำงานของกฎแห่งแรงดึงดูดระหว่างคอร์ปัสเซิล อะตอม และโมเลกุลของสสาร อนุภาคของสสารเชื่อว่าอนุภาคจะเคลื่อนที่เข้าไปหรือออกจากกันและกันตามความสอดคล้องของการทำงานของความสัมพันธ์ในการดึงดูดมากมายหลายรูปแบบ อย่างแรกเลย พวกมันจะต้องปรารถนาที่จะเคลื่อนที่ก่อน แต่ยังไม่ถึงขั้นพัฒนาความปรารถนาในเชิงความรู้สึกแบบที่พวกเรามีกัน หากแต่นั่นก็คงเป็นสิ่งที่เรียกว่าความรู้สึกหรือความโน้มเอียงหรือแนวโน้มขึ้นอยู่กับเราชอบใช้คำไหน หากแต่ขอให้คงพื้นฐานของอารมณ์แห่งจิตใจเอาไว้ จากนั้นแล้วความรู้สึกจะนำไปสู่การเคลื่อนไหว จากนั้นแล้วตามติดมาด้วยความปรารถนา และนำไปสู่การกระทำในทิศทางที่สร้างความพึงพอใจให้เกิดขึ้น อนุภาคจะกระทำการเพื่อสร้างความพึงพอใจให้เกิดขึ้นอยู่สองทางด้วยกัน นั่นก็คือกระทำที่ระยะทาง ซึ่งเราคงจะพอจำได้ว่าพวกมันจะแสดงออกถึงพลังหรือแรงดึงดูด ซึ่งท่านผู้เขียนเชื่อว่านี่แหละมันคือพลังแห่งจิตใจที่ส่งผ่านไปโดยจิต โดยการสร้างภาพ แล้วจากนั้นมันจะเริ่มสร้างหรือเชื่อมโยงจิตใจนี้ และด้วยอานุภาพแห่งความพยายามของจิตนี้ อนุภาคจะเริ่มพยายามที่จะ หนึ่ง ดึงตัวของมันเองเข้าหาวัตถุ และ สอง ดึงวัตถุให้เข้ามาหามัน ในกรณีของโมเลกุลนั้น ความปรารถนาและการเคลื่อนไหวนี้ ดูเหมือนจะเป็นทั้งสองอย่างรวมกัน และพวกมันจะอยู่รวมกันอย่างมีระยะห่างระหว่างกัน หากแต่ในกรณีของอะตอมนั้นจะเป็นอะไรที่ต่างกัน เราพบว่าพวกมันมีตัวเลือกหรือการเลือกอยู่เสมอ โดยการเลือกนี้ก็ไม่ได้เป็นไปโดยอิสระอย่างสิ้นเชิง แต่ขึ้นอยู่กับรูปแบบความชอบหรือไม่ชอบ หรือชนิดของธาตุอีกด้วย กลับมาที่อนุภาคที่ว่าอนุภาคนั้นมันจะพยายามดึงดูดอนุภาคอื่นให้เข้ามาหามัน หรือไม่มันก็จะเคลื่อนตัวเองให้เข้าไปหาอนุภาคอื่น โดยไม่มีอะไรเป็นตัวเชื่อมต่อระหว่างมัน ถ้าเช่นนั้นแล้วอะไรล่ะที่จะเป็นตัวทำอย่างนั้น อะไรที่เราจะเรียกได้ว่ามันออกแรงในการดึงให้กับอนุภาค พลังนี้จึงน่าจะเกิดขึ้นโดยการเชื่อมต่อทางจิตใจของพวกมันเข้าด้วยกัน และเช่นเดียวกันที่พวกมันสามารถเคลื่อนออกจากกันได้โดยพลังที่ตรงกันข้ามกับความผูกพันทางจิตใจ แล้วเรื่องราวเหล่านี้จะทำให้เราเข้าไปสู่เรื่องต่อไปกับสมมุติฐานที่ว่าไม่เพียงแต่กฎแห่งแรงดึงดูดเท่านั้นที่ปรากฏขึ้นมาซึ่งกระบวนการทางจิตใจหรือการกระทำที่สำคัญทางจิตใจ แต่มันยังรวมไปถึงแรงหรือพลังงานที่ใช้ในการนำพาอนุภาคของสสารที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันตามกฎนี้มันมีอยู่ในธรรมชาติเป็นแรงหรือพลังแห่งจิตใจที่ทำงานอยู่ระหว่างร่างของอนุภาคของสสารโดยปราศจากสื่อกลางใดๆทั้งสิ้น โอขอจบตอนนี้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเราจะมาค้นหาคำตอบกันต่อไปในตอนหน้าเกี่ยวกับเรื่องราวของกฎแห่งพลังสั่นสะเทือน สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ